พี่น้องคะ มื้อนี้พามาตัดดอกผักชีใบเลื่อยค่ะ หรือผักหอมเปรย์บ้านเฮาเนาะค่ะ ตัดเพื่อสิให้ใบเขาขึ้นไปงามๆ ค่ะพี่น้อง ต้องตัดถิ่มนะคะ ต้องตัดจ้ำๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพีย ต้องตัดเอาจ้ำๆ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือเฮาต้องถิ่มนะคะ เฮาต้องถิ่ม เพราะว่าใบเขาสิได้เกิดมาเนาะค่ะ นี่เฮาก็ต้องตัดทิ้งเบิดเลยค่ะพี่น้อง ตัดออกเบิดเลยค่ะ ตัดแล้วให้จ้ำๆ เนาะค่ะพี่น้อง นะคะ เฮาต้องเอาถิ่มค่ะ ตัดออก ตัดออกให้เบิด เพราะว่าใบเขาสิได้ขึ้นมาเนาะค่ะ ใบสิได้งามค่ะพี่น้อง ต้องตัดถิ่ม นี่ ต้องเอาถิ่มเบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ หอมเปรย์ยายปลูกไว้หลายค่ะพี่น้อง เต็มนี่นะ นะคะ ต้องเอาถิ่มเด้อค่ะพี่น้อง อย่าเอาไว้เนี่ย ต้องตัดถิ่มให้เบิด เพราะว่าเฮาต้องให้ใบเขาเกิดขึ้นมาเนาะค่ะ นี่ เฮาต้องเอาถิ่มให้เบิดค่ะพี่น้อง มีเท่าใดตัดถิ่มให้เบิดเลย อย่าให้มีค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ต้องตัดถิ่มให้เบิดเลย ตัดออกให้เบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย ตัดไปเรื่อยๆ ถ้ามีดอกแบบนี้ขึ้นมา เฮาก็ต้องตัดถิ่มให้เบิด เพราะว่ามันสิได้ใบเพิ่นสิได้ขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตัดให้ทุกต้นก่อนค่ะพี่น้องค่ะ พะนะ หลายหลายพี่ หลายคักค่ะพะนะ ขึ้นมาเนี่ยเฮาต้องตัดออก ตัดถิ่มเบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ดอกหอมเปรย์แบบนี้อย่าเอาไว้เด้อค่ะพี่น้อง ต้องตัดถิ่มให้เบิดค่ะพี่น้องค่ะ ต้องเอาถิ่มให้เบิดเลย เดี๋ยวเฮ็ดเด้อ เนี่ยค่ะ เฮาต้องเอาทิ้งให้เบิดค่ะ ตัดถิ่มให้เบิดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตัดออกให้เบิดก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาถิ่มให้เบิดเลย บ่ให้มันเหลือ ต้นนี้แฮ่งดอกหลายค่ะพี่น้อง ต้องตัดออกให้เบิดค่ะ แย่งสารอาหารใบเนาะค่ะ แล้วแย่งที่เกิดของใบค่ะ ใบก็สิได้แตกออกค่ะบัดเนี่ย ถ้าเฮาตัดถิ่มเบิดออก ดอกออกเบิดแล้วใบก็สิขึ้นมาแทนค่ะพี่น้อง เฮาต้องตัดถิ่มให้เบิดเลย มีหลายเท่าใดต้องตัดถิ่มให้เบิด
ตัดให้มันต้นอื่นเกิดมา
โอ้ย อันนี้มีตั้งแต่อันต้นแก่ๆ
มันแก่ถิ่มเบิดแล้ว ให้มันเป็นหมาก ก็อีหมากมันหล่น หมากมันหล่นลงเบิดแล้ว ให้มันแตกใหม่ ฟางซะนะ
ตัดถิ่มได้ติ
ตัดถิ่ม เอาให้มันหมากมันหล่นเบิดแล้ว เอาถ้าต้นไม้มัน ถ้าเอาให้มันเกิดใหม่
อันนี้ยายว่าหมากมันแก่แล้วค่ะเนี่ย เป็นดอกแก่แล้วค่ะพี่น้อง แล้วหมาก
หล่น หมากมันหล่น
ไอ้ตรงอัน อีหยังเขาเอิ้นอีหยังเกาะ สปอร์มันนี่นะค่ะ มันร่วงลงดินแล้วค่ะ แล้วมันก็สิเกิดมาใหม่ แต่เฮาต้องตัดอันนี้ถิ่ม เขาบอกว่าพืชกินใบเนี่ย เฮาต้องตัดถิ่มเด้ค่ะเนี่ย เพราะว่าเฮาสิกินใบเขาเนาะค่ะ ดอกพวกนี้